ดินแดนป่าสอนล้อน สะอ่อนสาวบานแต่ งามแท่เล่กิ่งไกล น้ำพ้มไหลผ่าน สงกรานต์ผู้กลุ่มเข่า นมัสการพระเจ้าองค์ตื้อ ลือพระไก่สิงหนา พระธาตุกุดจอ น้ำบ่งบอกคือเกษตรสมบูรณ์
บัดนี้จักกล่าวเว้าตำนานเล่าเดิมสมัย เกษตรสมบูรณ์เวียงชัยสิไลมาแต่ปางต้น ปฐมกาลนานพ้นมีพญางูส่วงใหญ่ ปกแผ่ไก่ฤทธิกาไผหารท่าแม่นบ่มี เกิดพยองลำพ้องสี่เบียนเบียดสรรพสัตว์ ฝูงมนุษย์สาคณานับมนหายมาไล่แมน อ่อนถึงแขนถ้วยไทยอินตาเทวราช ลงมาผาบทุกแก่ม่นหายได้เสื่อมสูญ ปวงประชาหาปุ่นจึงสร้างแต่งแปลงเจดีย์ เกิดเป็นองค์